อืม nice แค่ที่อร่อยไหม อู้คำโตเลยอุ้ย อร่อยค่ะ หนูกินแต่ซอสมันค่ะ
Cow.
ทำไมหนูไม่ใช้ช้อนล่ะลูก เฮ้ย ทำไมหนูถือช้อนออกจากจาน นั่นไงช้อนอ่ะ use spoon baby ฮือหาสอนมาพอมาเฮ้ยใส่เนาะ ช้อนหนูอยู่ไหนลูก หนูกินแต่ซอสมันไม่ได้ไม่ใช่เพราะนี่ไง spoon use spoon here เฮ้ย กินซอสราด ดูดกินแต่ซอสราดเหรอคะ เอ้า แล้วหนูกินอะไรล่ะลูก อร่อยไหม
Cat.
อร่อยไหมคะ อร่อยค่ะ อืม nice
Mm.
เซแซบเด้
Bear.
โนเบแซบเด้
Eh, baby.
<laughs> เอาเคี้ยวให้หมดก่อน
Bear.
No <laughs> แซบเด้แซบ
Bear.
เด้
Bear.
เย้ good girl อ่ะกินน้ำ แล้วก็พูดว่า ชื่นใจ
Chin tai.
กินก่อนจะค่อยพูดสิ
Chunda.
<laughs> ชื่นใจ วิวีโอ้ย ทันตากินน้ำปวดฉี่เลย อาชีสก่อน ชีส เอาปวดฉี่มาก